สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ Bass Sharing นะครับ วันนี้เผอิญผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ น้องบอสนะครับ จาก b i z e r Sound นะครับ
ครับ
มาเป็น คนให้ความเรียกว่านะมาแบ่งปันความรู้บางอย่างที่คนเบสเราควรจะต้องรู้เพราะว่า เวลาเราไปตามร้านหรือว่าตามเวทีคอนเสิร์ตหรือหรืออีเวนต์ต่างๆเนี่ยเราจะเจออุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราสงสัยมันมันมันตลอดว่ามันจะมีมันทำไมวะอีอย่างว่าอะไรเงี้ยคือตัวนี้นะครับคือ DI BOX ตัวนี้นะครับ นี่คือ DI BOX แต่คราวนี้เอาความรู้ทางแบบสายแบบ technician เลยของ Sound Engineer เลยเนี่ย เดี๋ยวให้ น้องวัดอธิบายอธิบายดีกว่าว่าทำไมถึงต้องมี
ครับ
DI BOX
อืม
ขึ้นมา
ครับ คือว่า D ดี ไอ Box เนี่ย มันเกิดขึ้นมาเพื่อเพื่อช่วยให้สัญญาณเนี่ยมันมันทำงานได้ไกลขึ้นครับ มันคือปกติแล้วอ่ะจากปิกอัพกีตาร์อย่างเงี้ยมันคือ High Impedance แต่ค่าค่ากำลังขับของมันอ่ะต่ำมาก แล้วพอเราจิ้มจิ้มสายแจ็คที่มันเป็นอ่าหัวหัว ที เอส อะครับ หัวแบบเดี๋ยวนะผมดึงได้ไหม หัวอ่านี่นี่หัวหัว ที เอส แบบเนี้ยครับ ก็คือมันจะมีขีดเดียวถ้ามองง่ายๆขีดเดียว แล้วถ้ายิ่งเราจิ้มแบบเนี้ยเข้าไปหาเอ่อมิกเซอร์หรือว่าหาตู้แอมถ้าเราใช้สายแจ็คที่มีความยาวมากๆตั้งแต่ สิบ เมตร ไปยันร้อยเมตรอย่างเงี้ย มันจะเกิดอาการ ถ้าเออมันจะเกิดอาการฟิลเตอร์ได้ หรือว่าสัญญาณเนี่ยข้อมูลอ่ะมันจะน้อยลง ก็คือเด่นๆเลยคือข้อมูลย่าน high ครับ เวลาเราใช้สายแจ็คยาวๆเนี่ยย่าน high เราจะลดลง เพราะว่าข้อมูลพวกเนี้ยมันมันมันไปมันไปได้ไม่ครบถ้วน แต่ถ้าเราใช้สาย ที อาร์ เอส ก็คือมันจะมีสองขีด เอ่อตัวอย่างอ่ะนี่นี่นี่
หมุนหมุน
<laughs> สองขีดประมาณนี้นะครับ ข้อมูลอ่ะมันจะได้มันจะไปได้ไกลมากขึ้น เพราะว่ามันมี ground อ่า อันนี้เขาผมจะพยายามไออธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะมันมี ground มันจะไปได้ไกลขึ้น แต่เผอิญว่า instrument ของเราอ่ะส่วนมากจะเป็น ที เอส แล้วถ้าเราต้องการเอ่อให้สัญญาณมันไปได้ไกลขึ้นอ่ะ เราก็ต้องมีตัวช่วย ถ้าบังเอิญเบสหรือกีตาร์หรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่มันไม่ใช่ระบบ Active ถ้าเป็นระบบ Active พวกเนี้ย ถ้าเบสเป็น Active อยู่แล้วกีตาร์ Active อยู่แล้วอ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหา สามารถไปไปได้ไกลได้เลย หรือแม้แต่พวก wireless เอ่อกีตาร์เบสอย่างเงี้ย เราแทบไม่ต้องใช้ ดี ไอ เลยก็ได้ เพราะมันจะไปได้ไกลกว่า โดยโดยตั้งแต่แรกนะครับ ทีนี้เอ่อจะมาใช้ ดี ไอ ต่อเมื่อเบสเราอ่ะมันเป็น passive แล้วแล้วเราต้องการแบ่งสัญญาณ เช่นเอ่อลายหนึ่งเข้าหน้าตู้ลายหนึ่งไปหามิกเซอร์ ก็คือเราจะ blend กันนะ ก็คือใช้ sound จากไมค์หน้าตู้กับเบส direct ตรงๆเข้าบอร์ด แต่แต่ทีเนี้ยถ้าเบส direct ตรงๆเข้าบอร์ดแน่นอนสมมติว่าเราเล่นบน stage อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ บน stage กว่าจะไปหามิกเซอร์อ่ะอย่างน้อยอ่ะสิบห้าเมตร บางที stage ใหญ่ๆอย่างเงี้ยห้าสิบเมตรก็มี
อื
เบสมันไปได้ไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ ไม่งั้นย่าน high ของเบสอ่ะเวลาเรา slap ทีนึงอ่ะจับแปะแปะแปะกลายเป็นตุปุ้งตุปุ้งตุปุ้งไปเลย มันจะเป็นอย่างนั้นไปเลยครับ ทีนี้ DI box มันจะมาช่วยแก้ปัญหา เนื่องจากเขาอ่ะจะเปลี่ยนสัญญาณอย่างพวกเบสกีตาร์เนี่ยมันจะมันจะเป็น high impedance เขาจะเปลี่ยนสัญญาณให้เป็น low impedance low low impedance คือแบบเหมือนกับว่าบีบข้อมูลให้มันแบบยังครบถ้วนอยู่แต่มันเล็กลง แล้วมันสามารถเดินทางไปได้ไกลขึ้น บวกกับไปเจอสมมติว่าเราเปลี่ยนจากสาย ที เอส พอไปเจอ DI ปุ๊บ มันจะก็กลายเป็นเอ่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ มันก็จะสัญญาณ เอ็กซ์ แอล อาร์ มันจะมีสาม สาม สาม สามแง่งใช่ไหมสามสามขาเงี้ยมันก็มี
อืม
ground มีอะไรครบอยู่แล้ว ดังนั้นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ย จะเป็นร้อยเมตรอ่ะมันก็ไม่ได้ loss สัญญาณครับ มันก็ยังไปได้ไกลข้อมูลยังครบถ้วนอยู่ดี
ใส่ก็เป็นไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับตรงไหนสักที่หนึ่งแหละไม่รู้คนตัดต่อตัดต่อนะครับ
อ่ะโอเค <laughs> ใช่ นั่นแหละ เอ็กซ์ แอล อาร์ จะมีมันมันสามารถไปได้ไกลมากกว่าสาย ที เอส ครับ
อืม
D DI เลยมาช่วยตรงนี้คือแปลง High ให้มันเป็น Low แล้วมันก็เดินทางไปได้ไกลขึ้นโดยที่เสียงอ่ะยังยังคล้ายคลึงกับของเดิมอยู่
อืม
แต่ทีเนี้ย DI มีอยู่สองประเภท
ครับ
ก็คือ DI Passive กับ DI Active
อ่าฮะ
Active คือต้องต่อไฟแบบเอ่อเก้าโวลต์ สิบสองโวลต์
อ่าอ่าจ่ายไฟ
หรือหรืออาจจะจ่ายจากมิกเซอร์ สิบสี่
ครับ
Phantom สิบสี่ โวลต์ เข้ามาให้ตัวมันก็มีเหมือนกัน แล้วสิ่งที่ต่างกันคือว่า DI Passive อะหรือ DI ที่มันไม่จิ้มปลั๊กไฟเนี่ยครับ การการเก็บข้อมูลหรือว่าการส่งต่อย่าน low อะเท่าที่ผมรู้สึกนะประมาณ หกสิบ เฮิร์ตซ์ลงไปหรือว่า แปดสิบ เฮิร์ตซ์ลงมาอย่างเงี้ยเขาจะทำได้ไม่ดีเท่ากับ DI ที่มันเป็น Active
อืม
อืม บวกกับด้วยราคาด้วยครับ มันก็แพงกว่าไปอีกเกือบเท่าตัวไปเลย
อ่า
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ เรายังใช้ DI แบบ Passive ได้ ให้มันช่วยในการส่งสัญญาณยังครบถ้วนอยู่ ในกรณีที่เรามีสายแจ็คที่มันยาวเกินไป stage ที่มันกว้างเกินไป แต่ถ้ามองมองในมุมมองในการอัด หรือว่าในการ recording แล้วอะครับ
อืม
จริงๆอ่ะ DI ยังไม่จำเป็นก็ได้ครับ ถ้าเราจะจิ้มหน้าตู้
อืม
แล้วก็เอาไมค์จ่อ
เพราะเพราะว่าระยะระยะมันใกล้กว่า
มันมันใกล้อะจริงๆสองสามเมตรอ่ะ ผมเคยลอง เอ บี อ่ะ เปรียบเปรียบเปรียบเทียบกับหูเลยอ่ะ ฟังฟังไม่ออก แต่ถ้าแบบห้าเมตรอ่ะเริ่มแล้วแปดเมตรสิบเมตรเลยเริ่มชัดแล้วว่า
อืม อืม
high มันหาย
อันนี้คุยคุยคุยกับบอสนี่คือในมุมของของ technician เนาะ
ใช่ครับ
คราวเนี้ยผมอ่ะอ่ามีมีลูกศิษย์ที่ไม่ว่าจะเป็นแบบเรียนกับผมที่ไม่ว่าจะเป็นในมหาลัยหรือว่าเรียนเสริมข้างนอกอะไรเงี้ยครับหรือว่าลูกศิษย์ปัจจุบันออนไลน์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม อืม ครับ
บางบางคนไปเจอผมตามงานก็ถามผมว่าเอ้ยทำไมแบบใช้ตู้แบรนด์จุดจุดจุดคือ high-end มากแล้วทำไมทำไมผมยังเอา
อืม อ่า
ไอ ดี ไอ ตัว Countryman เนี่ยตัวก้อนสีดำที่ผมรักเนี่ยใช้ไปตลอดเลยผมก็บอกว่ามันมีเหตุผลอันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่เหตุผลเรื่อง
อ่า ครับ
technician นะครับคืออ่าของผมเนี่ยสาเหตุที่ผมต่อให้ตู้มันแบบเป็นตู้เป็นแสนเลยผมก็ใช้
อืม
DI ด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับคือเวลาเราเล่นนานๆนะครับ
อืม อืม
นักดนตรีส่วนใหญ่พอเล่นนานๆแล้วมันจะยิ่งดัง
ใช่
ถูกไหมพอดังเนี่ย พอผมเนี่ยพอดังเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นมือกลองตีดังเนี่ยผมต้องผมต้องไปเพิ่มที่หน้าที่หน้าตู้มันแรงขึ้นแล้วคราวนี้
อ่า
technician อยู่หลังบอร์ดอะเครียดแล้ว ถูกไหมพอพอพอแบบเคยทำไอตอน sound check ทำอ่าทำซาวไว้
ทุกอย่างโอเคแล้ว
โอเคแล้วพอพอถึงเวลาจริงพอเบสเล่นไปสักเพลงที่สักยี่สิบกว่า
อ่า
after party แล้วเบสไปนั่งกด
ใช่
technician วิ่งหา iPad
อ่า
กันไม่ทันเขี่ยกัน
อ่า
เขี่ยกันไม่ทันกด compress กันไม่ทันผมก็เลยแบบ
อืม
ก็เลยส่วนตัวผมก็เลยต่อให้ตู้มันแพงแค่ไหนครับผมจะผมจะใช้ ดี ไอ เนี่ย
อืม
แต่ให้มัน direct ไปที่ mix มากกว่าที่จะใช้อ่าตัว
อืม
ตัว ดี ไอ ของตู้เพราะ ดี ไอ ของตู้ผมไม่รู้ว่า
ครับ
ดี ไอ ของตู้มันมันยังไงอะบอสมัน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 
โอ้อันนี้มันเล่นแล้วแต่รุ่นเลยครับแล้วแล้วแต่ manual เขาเลยอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
เราเราก็ไม่รู้ว่าดี ไอ ของดีไอของ ดี ไอ ของตู้มันมันเป็น ดี ไอ ตรงหรือว่าเป็น
อืม
ดี ไอ ที่มี color ของ
ใช่ใช่ใช่
ของตู้ใช่ไหมเพราะว่าอย่าง
บางตัวเขาจะมี cab sim โผล่ไป mix บางตัวก็อ่ะก็จากเบส
ใช่ใช่ ถ้าอย่างอย่างอย่างไออย่างไอตู้ไอ
ผ่านไปเลยอะไรเงี้ย
Gallien-Krueger ตัว จี บีไอตัว
อืม
เอ็น บี หนึ่งห้าศูนย์หรือ เอ็นบี
ครับ
สองร้อยผมเนี่ยไอตัวนั้นน่ะคือ เป็น ดี ไอ เลย
อ่า
คือคือ ดี ไอ ก็คือเป็นสัญญาณของเบสไปที่ mix แต่ว่าแต่ก็มีแล้วก็มีสัญญาณ
อืม
ดี ไอ ที่เป็นสัญญาณของ pre pre ด้วย
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เราก็ safe safe เราก็ใช้กันที่ main ตัวที่เราใช้ประจำเนี่ยแล้วก็
อืม
direct ตรงไป
อืม
จะดีกว่ายังไงวันนี้ไม่ได้มีอะไร sharing เกี่ยวกับเรื่องการเล่นนะครับก็คือ
อืม
มามาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเอ้ยเวลา ผมเข้าใจว่าน้องๆหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือใครก็ตามเวลาไป
อืม
ตาม stage หรือว่าไปทำอีเวนต์หรือตามร้านอาหารจะสงสัยว่า
ครับ
ทำไมต้องมี ดี ไอ วะทำไมไม่ไม่เสียบลงบอร์ดไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็ก็อาจจะได้ความรู้ที่เชิงลึกกว่ากว่าที่ผมอธิบายได้จากจากน้องบอสนะครับยังไงวันนี้
ใช่ <laughs> หวังว่า ครับ
ก็เดี๋ยวขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนช่องแล้วก็ขอบคุณอ่าเบอร์แนะนำหน่อยเดี๋ยวผมพูดชื่อผิดสตูดิโอของของของบอส
อืม <laughs> ครับ บีเซอร์ซาวนะครับที่ชลบุรีนะครับในชลบุรีอ่า
ครับ ครับ วันนี้เรามาอัดเพลงให้อ่าอันนี้จริงๆมาอัดที่โรงเรียนผมแหละจริงๆห้องอัดบอสนี่คือดีที่สุดแล้วในคือถ้าถ้าดีกว่าของบอสก็คาม่าแล้ว
โอ้โห
นะครับอันนี้ก็ ราคาราคาไม่แพงนะครับถ้าอยากติดต่อมาที่เบอร์โทรของบอสได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรบอสให้นะครับอยากอยากคนที่อยากทำเพลงนะครับยังไงวันนี้ Bass Sharing นะครับลาไปด้วยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ ได้เลยครับ อืมขอบคุณครับ ได้เลย
ดี ไอ Box นะครับยังไงสวัสดีครับผม
อืม สวัสดีครับ